สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กอ่าผูกแขนหลานนะครับซื้อทองนะครับ อ่าให้น้องคุณ นะครับพี่น้องนะครับ จังที่ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ หลังจากนั้นครับพี่น้องนะครับก็มีเพจยายอัญชันเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ที่เพิ่นคอยแซะคอยว่าคอยแฉ อ่า บอสบิ๊กนะครับ คอยแฉน้องโกจิและก็อ่าก้องวายุนะครับที่ผ่านมาพี่น้องนะครับ เจ้าเดิมกลับมาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่าก็โพสต์แบบซี่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องนะครับ อ่าโพสต์ว่าขำนะครับ ส่วนลูกตัวเอง ขี่ตะนีนะครับ ก็คือว่าลูกเจ้าของเนี่ยขี่ที่นี่แหละพี่น้องนะครับบ่ซื้อให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โพสต์ว่าแบบซี่ครับ ล่าสุดสวมบทร้องไห้อีก แต่วันเกิดลูกของขวัญก็ไม่มีให้สักอัน ขนาดทองสองสลึง กับรถไขลานที่ เอฟ ซี ซื้อให้ โตเกียวก็บ่กล้าเอาไปให้ลูก แม้กระทั่งรถหัดเดินก็ไม่ได้ให้มา จนตอนนี้โตเกียวเดินได้แล้ว ส่วนค่าเทอมนาริตะก็กลัวจะได้จ่ายช่วยพอพอ อ้างแต่จะเซ็นรับรองบุตร ข้ออ้างว่ารักลูก เขาอ่านเกมเธอออก เธอมันไม่รักใคร จริงนอกจากตัวเองนะครับ แล้วก็โพสต์มาแบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องได้ฟังแล้วรู้สึกจั่งใดครับพี่น้องนะครับ อ่าเรื่องซื้อของขวัญให้ลูกนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่าน เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกตัวจริง ก็รู้แล้วนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นแบบใดนะครับ แล้วก็เรื่องล่าสุดค่าเทอมน้องนาริตะนะครับพี่น้องนะครับ ที่ว่าสิเอามาเรียนกรุงเทพแล้วก็จ่ายอ่าล่าสุดนี่แม่แพรวก็บอกแล้วว่าจ่ายคนละครึ่งนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็หาโรงเรียนอยู่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆนะครับเพจยายอัญชันก็มาโพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็สงสารบอสบิ๊กนะครับ นะครับวันๆนี่เจอแต่เรื่องนะครับ เจอแต่คนมาด่ามาแฉนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ฟังแล้วไว้อ่าหูไว้หูนะครับพี่น้องนะครับ อย่าไปเชื่อข่าวลือนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นจั่งใดในเรื่องนี้หนุ่มอ๋องเอาข่าวสารมาฝากครับว่ามันมีแบบซี่เข้ามาครับพี่น้องนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารใหม่ดีๆ เดี๋ยวสินำเสนออีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ